สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพทก็อยากจะลองแต่งหน้าแบบเข้มๆดูบ้างอะค่ะ ก็ค่อนข้างเข้มมากเลยนะคะ ปกติจะไม่แต่งเข้มขนาดนี้ค่ะ ดูนะคะ ตาเห็นชัดเจน แต่งเป็นโทนสีฟ้านะคะ แล้วก็อยากจะแบบเซ็กซี่ผมเนี่ยก็ไปทำเกลียว จริงๆเมื่อกี้ทำให้มันยุ่งๆกว่านี้นะคะ นี่ก็มันก็คล้ายๆกับมันรวมตัวลงมาหน่อยนึง มองหน้าตัวเองก็รู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนไปเหมือนกัน เวลามันมีปัญหาที่ว่าเราแต่งหน้าเข้มๆเนี่ยค่ะ หน้ามันจะค่อนข้างคล้ำๆนะคะ เพราะว่าบางทีเราจะลงสีเยอะ วันนี้เราก็จะมาใช้ของลูนาโซนะคะ เป็นแป้งที่ว่าปัดให้ความสว่างทั่วหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ แต่คราวนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะต้องเขาก็มีแปรงของเขาแล้วค่ะ แต่ว่าแพทวันนี้แพทจะใช้แปรงของแม็กนะคะ1แม็ก187 ไอ้ตัวนี้นะคะ มันจะไอ เขาเรียกว่าแป้งที่มันเป็นแป้งวิ้งวิ้งหรือว่าแป้งนิ่มๆมันจะ ได้ทั่วหน้าเลยฉ่ำๆดี เริ่มนะคะ ก็คือจะเพิ่มความสว่างใสให้กับหน้านะคะ ก็วนๆมันก่อนนะ วนๆไป แล้วก็ปัด ปัดก็วนๆนะคะ สังเกตไหมคะว่าหน้ามันเริ่มใสมาแล้วเห็นไหม นี่แค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหม ไม่หมดเนาะ เน้นหูด้วยค่ะ เผื่อใครจะมากระซิบข้างหูเนาะ ขอดูกระจกข้างนี้นะคะ แพทน่าอยากจะฝึกวิธีการทำอะไรที่มันให้ความรุนแรงน้อยลงอะค่ะ เพราะแพทเป็นคนที่ ทำอะไรกับหน้ากับตัวเนี่ยแรงมาก เป็นคนมือหนักอะค่ะ ได้แล้ว ก็ใส่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ มีเก็บรายละเอียดนิดนึง เป็นไงบ้างคะ นี่วันนี้ติดขนตาปลอมนะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นขนตาไหม ขนตายาว ปิ๊ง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 เลย ขนตายาวมากนะคะ วันนี้ลิปสติกนะคะ แพทไม่ได้ทาอะไรเลย แพทใช้เจ้าอะไรอะ ลอร่าเนี่ยค่ะ ขอใช้ของแปะ ลอร่าได้ใช้ตัวนี้ตัวเดียว ก็เป็นตัวดินสอเขียนขอบปาก ก็เขียนเกินมานิดนึงค่ะ แล้วแพทก็ใช้สีของเขาวาดในปากเลยอะค่ะ ค่ะ ส่วนเจ้าตัวตาที่วันนี้แต่งอย่างนี้นะคะ เพราะว่า เมื่อวานนะแพทไปได้ของเล่นใหม่ ก็เห็นก็เดินไปเรื่อยเปื่อยค่ะ ช่วงรอลูกสาวเขายังมาไม่ถึงเซ็นทรัลเนาะ แพทก็เลยได้ไปช็อปอะแล้วไปที่ร้านบูแพทได้เจ้านี้มาค่ะ Intuit อะไรสักอย่างเนี่ย มันเป็นอายไลเนอร์นะคะ มันขายคู่กันแล้วก็จะราคาถูกลงอะค่ะ ก็มีอายไลเนอร์สีดำแล้วก็สีฟ้ามาคู่กัน เจ้านี้ก็คือสีตาเนี่ยก็คือจะใช้อายไลเนอร์นะคะทา ก็ ในตาแพทนะคะจะเห็นไหมว่าจะมีสีเทาขอโทษค่ะ สีฟ้าแล้วก็สีดำนี่ยังไม่ค่อยเนียนนะคะ เดี๋ยวต้องฝึกแต่งมากกว่านี้ แล้วก็มีสีทองอะค่ะ สีทองเนี่ยก็มาจากของเจ้า Net Cat 2 นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปแต่งดูแล้วกัน ของแพทก็ไม่ได้สอนวิธีแต่งอะค่ะ แค่อยากจะมาโชว์ว่าซื้อของใหม่แล้วก็เลยแต่งหน้าแนวใหม่ ถ้ายังไงเนี่ย มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวแพทจะเอามาทำให้ดูใหม่นะคะ วันนี้ก็คือก็แค่สาธิตวิธีทำหน้าเรียกนะทำหน้าไบรท์แล้วก็การปัดหน้าไบรท์นิดนึงอะค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก บอกแล้วของแพทไม่มีอะไรมากหรอกแพทอยากคุยเฉยๆ <laughs> แค่นี้นะคะอ้อคลิปที่ผ่านมาเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่างงอะค่ะอย่าว่าแต่เพื่อนงงเลยค่ะ แพทเองก็งงตัวเองเหมือนกันนะคะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ